เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันพอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้าหัวหมอนหมอนข้างวางเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบกันยังแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคางหัวใจคล้ายด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บอุราไปหาเขาข้างเดียว เลี้ยวเบิ่งนางของโตในแหวน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างว่าแต่ คอยสาวแรงเป็นอย่างบ่มา คนหลอกคนลวง สั่ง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 แน่ผู้ชายทุกรายเจ้าที่ที่บอก มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสักใจให้มันเป็นชิ้นชิ้น มันต้องเก่งหลาย ต้องโลดอาย มันบ่สงสารต้องให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามัน เหลือแห้งตั้งท่ามันในดินและฟ้า พอแล้วที่เคย พูดหูเยยมันนายเอาเหลือจังมันเสียแรงร้อง ได้สุขอ ก็ยังห่างเออ มาลงมาลงมาลง แต่ว่าหัวเข่าหลุด คงน้ำคงโตได้แม่ แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างว่าแต่ คอยสาวแรงเป็นอย่างบ่มา คนหลอกคนลวง สั่ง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 แย่ผู้ชายทุกรายเจ้าสิที่บอก มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสักใจให้มันเป็นชิ้นชิ้น มันต้องเก่งหลาย ต้องโลดอาย มันบ่ส สารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า กันบ่เอาสร้างมาขอมามันเหลือให้ตั้งหามันลายดินและฟ้าก็แล้วมิเฉยผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สุขหอ ก็ยังห่างเหิน ขอบคุณ Super Thanks จาก ภาษาอังกฤษนะคะ เท่าไหร่คะ5แล้วมันจะเป็นขีดแบบนี้แล้วมันก็มีศูนย์สามตรง อันนี้เขาเรียกว่าเท่าไหร่
Super Thanks 5,000 เยน
ขอบคุณ Super Thanks 5,000
ไม่ใช่ 5,000 วอน
ขอบคุณ Super Thanks 5,000 วอนนะคะจากภาษาอังกฤษนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวดนะครับ
5,000 วอนจากคุณสุภชาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าอ่านว่าซุปเปอร์เชอร์เด้อ
เฮ้ยพ่อเล็กแวะมานี่อีกแล้ว คือไปหลายบอยแถตะกี้อยู่นี่ตะกี้อยู่หันมานี่อีกแล้ว
เอ้ย
ไปให้ครบทุกอันเด้อพ่อแดงอ่ะ
ค่ะ
อีหลาท่วงเพิ่นออกเหรอเห็นไหมน่ะ
เพลงพ่อแดงร้องว่างไหนกับเพลงพ่อแดง
เพลงพ่อแดงร้องแน่ร้องให้พ่อแดงฟังกัน
ร้องได้เหรอคะ
ร้องได้
พิธีกร
ได้ใช่ไหมคะ
แล้วต้องทำปากเหมือนพ่อแดงด้วยนะ
เอาทำให้เหมือนพ่อแดงนะพิธีกรเร็ว
มันต้องเหมือนต้นฉบับนะเหมือนต้นฉบับนะ
พิธีกรประกาศใน
พ่อแดงอยู่ไหนพ่อแดงดูอยู่ไหมน่ะเอาทำไม
เอา เร็วๆบอกพ่อแดงเตรียมพร้อมลูกจะ cover นี่
เตรียมพร้อมนะคะลูกจะ cover แบบตรงต้นฉบับพิธีกรประกาศใน งานให้เสียง เสียได้
เป็นหยังต้องเฮ็ดปากสั่นถ้าบ่เฮ็ดปากสั่นมันบ่คือเสียงต้นฉบับมันบ่
ค่ะทำให้เหมือนต้นฉบับ
ไม่เสียงมันจะไม่เหมือนต้นฉบับมันจะไม่ออก
แล้วมันก็จะไม่เหมือนด้วยต้องทำให้เหมือนนะคะพิธีกรประกาศใน งาน พอแล้วเว้ย
พ่อแดงไหมเด้อ
มาลัยมา100 บาทค่
ขอบคุณ
ข
ะ
ค่ะ
อบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ด้วยนะคะรางวัลน้ำใจค่ะ
ถึงกับรับบ่ได้ถึงกับหนีเลยบ่อ้าย
อยู่ซื่อๆมันห่างวัน
ลูกสาว cover บาทเดียวนึงไปอาลาดเลยบ่
พ่อแดงสิไปแล้วไปแล้วพ่อแดงไปอยู่แล้ว
ฝากส่องเขาฝากกันหนังเข้ามา
ฝากหนังห้าว
ค่ะมาขายโตต่อไป
ขายตัวต่อ
ขายตัวขายตัว
หนั งมาด้วยค่ะมืออื่นซีบอยแล้วหนังเรื่องสำนึกรักบ้านเกิดตอนกตัญญูนะคะที่นั่งสเตจเลยด้วยค่ะถ้าผู้ใดท่าน ได้ซื้อโตเนาะ
บ่ทันได้จองตั๋ว
ค่ะท่านได้จองตั๋ว
บ่ทันได้ที่นั่ง
ค่ะท่านใดที่นั่งท่านจองตั๋วถ้าแชทเข้ามาทางเพจพระผู้ศรีวิไลได้เลย
ทักมา
ตัวตัวตัว
นะคะ
ตั๋วลูกตั๋ว
ตัว
ตั๋วค่ะ
บ่แม่นโต
ราคาเพียงเศร้าเก่าคะแนนด้วยค่ะ จะได้กับฝากพ่อแม่แม่มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานศรีวิไลของแม่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
เสีย
สาวนางวาระค่ะ
อันนี้เห็นแล้วมัน <laughs> น่ากินเนี่ย
คิดถึงจนเป็นบ้า
สะสัว
กลางคืนนอนภาวะ จนซึมเสือบ่มี สา แม้แต่เดินแต่ยางก็ยังคิดหอดเจ้า ยามกินข้าวกะจมหา
หนาวอยู่ค่ะหนาวอยู่
และถึงอยู่คนละขอบฟ้า แต่ใจอยู่ติดกัน จิตกะสันนอนนึกเป็นห่วงหลาย จนว่า วุ่น และคิดหอดคุณโสธา หัวอกสาวเช้าน่า รักจนฟ้า สลายโอ ละยานตะวันเป็นคง ยานพี่มีควาย สิทำให้
อยากไปแดงบ่หัวเรียกแล้ว
รัก
อ่า
พอแล้ว
ภาวะ
ย่านไอ้แดงเราบ่เห็นว่าห้องน้ำฮอดใส่
สาวชาวนา น้อง ยังคอยหา อุ้ยคนคือสิเฝ้ากระโดนตีด้วยนี่
คุณสามารถร้องเพลงเกาหลีได้ไหมวะสัน
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นคนเกาหลีมารับชม
เต้นนะแอมแตงแตงลืมไฟน่ะหนูเคยฟังอยู่ ฟ้อนพี่น้องฟ้อน สาวชาวนาภาวะอาวรณ์ลงหัวนอนภาวะทุกวัน หนีไกลตาจากนาเข้ากรุง ลงนางกรุงแสงสีละวันได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น คุณเขาสวยเหมือนดังอรพันธ์ เพียงที่ฉันนอนภาวะอะไร เห็นใจสาวหน้าบ่อายเห็นใจสาวหน้าบ่อายขึ้นนั่งไงมองฟ้ากอดเขาเสียงว่าเฮานั่งคิดว่าอายเบิ่งผ้าผมน้องขาวสองยามแล้วก็ไม่นอนสองยามแล้วก็ไม่นอนฟังเสียงมันสอนเราสุขใจเหงาแสนสุขอับโชคเราแสนสุขอับโชคเราตลอดเราเขาน้องแต่ไรคู่จะมีแค่รู้ว่าเราละทนจะมีแค่รู้ว่าเราละทน สาวชาวนาเกิดมามีกรรม เขาใจดำไปแล้วไม่มาลงเมืองหลวงได้คู่ควงสง่าปล่อยคนหลังที่ยังคอยคอยท่า สาวชาวนานอนภาวะทุกคื ยังเนี่ย เสียงเอานั่งคิดไว้ เริ่มอายคงมาค้างสองยามแล้วก็ไม่นอนสองยามแล้วก็ไม่นอนฟังเสียงมันสอนเราสุขใจเหงาแสนสุขอับโชคเราแสนสุขอับโชคเราต้องรอเขาเราจะได้คู่แต่มีแค่รู้ว่าเราละถูกแต่มีแค่รู้ว่าเราละถูก สาวชาวนาเกิดมามีกรรม เขาใจดำไปแล้วไม่มาลงเมืองหลวงได้คู่ควงสง่า รอยคนหลังที่ยังคอยคอยท่า สาวชาวนานอนภาวะทุกคืน ขอบคุณ Super Thanks 3.00 จากภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณค่ะ ดนตรีหมวนทุกๆเพลงค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
มีคนเกาหลีใต้ด้วย
โอ้
ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
ทักทาย
ทักทายเป็นภาษาเกาหลีด้วยล่ะ
ทักทายเป็นภาษาเกาหลี
บ่วางได้ล่ะ
เว้าดูเพิ่นว่าจังไดภาษาเกาหลี
เออวันนี้เรียกวงหนาแม่
มิดซีดี
อันจากโกซิโก